ส่งเด็กเรียนนะ เดี๋ยวหนูก็ไปส่งเหมือนกัน ไอโฟซอยนะวันนี้สิบหกไร่นะเราใส่ซองหนึ่ง ใส่น้ำค่ะโฟซอยช่วยบำรุงดินนะ
อ๋อตัวยาเนี่ยนะ
ปรับสภาพดินจ้ะ เดี๋ยวเราเตรียมโฟซอยก่อน
อ๋อใส่ปรับสภาพดินด้วยเหรอ
อืม
ก็ดีเลย
เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเอง
เหรอ
ใช้แค่หนูใช้สองครั้ง ไม่ต้องมาเสียเวลายุ่งยาก นี่แล้วก็คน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  ไป บูทใช้ Booster นะลงไปก่อนวันนี้สิบหกไร่ ตึงธาตุอาหารนะให้พืชนะ สิบหกไร่คูณห้าแปดสิบฝานะมีฝาตวงนะ ปึ๊บ ใส่ไปเลยใส่ก่อนผสมอย่างอื่นเลย อันนี้ ขีดนะคะสามสิบอ่ะ สามสิบ แล้วก็ยี่สิบ นี่นะใส่ลงไป ต่อด้วยกันคน ของโฟทีนะ ใส่น้ำไปก่อนนะเราทำงานแข่งกับเวลา สิบหกไร่สิบหกช้อนมันเปลืองตรงไหนเนี่ย อันนี้ซองเก่าที่ใช้หน้าที่แล้วนะ นี่ปาดเรียบแบบนี้ค่ะ เราใส่ไปปึ๊บ สอง สาม สี่นี่โฟทีนะมันหล่นใส่ถุงนะเนี่ย ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบได้สิบช้อนนะเพิ่มใหม่ เอาของของหน้าที่แล้วมาใช้ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกอ่าสิบร้อย นี้นะ ดูให้ดู นี่โฟทีนะ การแตกตัวตอนนี้ทำซึกซักไปหน่อย นี่โฟทีปึ๊บ อืมเอางี้เลย ไม่ต้องไม้หรอก ดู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  นี่นะ เพราะเราทำงานแข่งกับเวลาเราจะมาโลกสวยไม่ได้ อ่านี่ดูดูดูหน้าดูหน้านี่ ไม่กินโชว์นะ ได้ได้ได้ อืม